ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่ช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 15:50 น.พบกับผมอชิระประดับกุลครับและวิทยากรประจำรายการดร.สุรีพรบุญบงการจูภาวังครับผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์มูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น FM 92 หรือจะเป็นเว็บไซต์นะครับบนเว็บไซต์สามารถฟังได้ทั่วโลกเลยครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับที่ www.moeradiothai.net นอกเหนือจากจะรับฟังรายการสดได้แล้วก็ยังสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ถึง180วันและทุกรายการของทางสถานีเลยนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ฟังยังสามารถแจ้งผลการรับฟังแนะนำติชมรายการส่งเข้ามาทางอีเมลได้ครับที่พอเพียง 92fm@gmail.com porpiang92fm@gmail.com เดี๋ยวเราไปสนทนากับดร.สุริพรบุญบงการจูภาวังจากมูลนิธิชัยพัฒนากันครับ
เพราะฉะนั้น Gen Z กับ Gen Alpha
ฮะ
เอาใช้คำนี้เลยแล้วกัน
ครับ
เอิญว่าดิฉันว่าโลกมันคงเปลี่ยนเร็ว
ฮะ ฮะ
Gen Z กับ Gen Alpha เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามามีบทบาท
อืม
มันเข้ามามีส่วนมาก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลในการสนับสนุนการซื้อสินค้าให้กับพวกเด็กเหล่านี้
ฮะ ครับ
มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อง่ายๆอย่างนั้นไหม
ไม่ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้แล้วเหมือนเจนก่อนๆอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องเอาอะไรอะนางแบบสวยๆมาไหม
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วฮะ ฮะฮะ
มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ฮะ
อาจจะต้องเป็นคนที่ใช้จริง
จริงครับ
ประสบการณ์จริง
ฮะ
เขามีการทำ research เขามีการหาข้อมูลว่าการที่เขาจะซื้อสินค้าอย่างเงี้ยมันดีจริงไหม
ฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีรีวิว
อืม
ใช่ไหม
อาใช่ครับ
มีรีวิวสินค้า
ฮะ
บางคนก็ด่าเลย ไม่เห็นได้เรื่องเลย ไม่ดีเลย
ครับ
บางคนก็บอกโอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีก็ต้องแล้วแต่ว่าเราจะเชื่อรีวิว
ฮะ อืม
แบบไหน
ครับ
แม้กระทั่งการเดินทาง
ครับ
สมัยนี้มันมีพวก Trip Advisor ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
สมัยก่อนเนี่ย คนจะไปเที่ยวก็อาจจะต้องใช้วิธีการไปกับ Travel Agency
ฮะ
บริษัทอะไรนะ บริษัททัวร์
อา
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี่อินเทอร์เน็ตเลยก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ ไปไหนก็ไปบริษัททัวร์
ครับ ครับ
ทีนี้ตอนนี้มันก็มีในเรื่องอินเทอร์เน็ตเดินทางท่องเที่ยวได้เองแล้ว
อ๋อ
จะ มา ดูไหมว่าโรงแรมเป็นยังไง เคยเข้าไปใน TripAdvisor กัน
ฮะ
ไหมคะ มันจะเป็นพวก booking.com อะไรพวกเนี้ย
อาฮะๆๆ
มีไหมในพวกแอปอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ใช่ครับ
บางทีอาจจะเห็นโฆษณาชวนเชื่อโรงแรม
ฮะ
บางทีโรงแรมเขาก็จะถ่ายรูปโรงแรมของเขาอะ
สวยๆอย่างงี้เหรอครับ
สวยๆ
<chuckles> ครับๆครับๆครับ
ดูดีๆ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามาดูรีวิวจริงๆ จากผู้ใช้จริง
ครับ
เขาก็จะบอกว่า โอ๊ยแมลงสาบเดินเต็มเลย ห้องน้ำตรงนี้เน่ามาก
ครับๆๆครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบโอ้ตรงนี้มันสวยนะหรือนึกออกมา
ครับครับๆ
มันก็สามารถที่จะแบบกลายเป็นว่าผู้ใช้จริงอ่ะ
อืม ครับ
กลายเป็นคนโฆษณากันเอง
อาใช่ๆ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการเปรียบเทียบข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มากมายเลย
อืม
นะคะส่วนเจนอัลฟา
ครับ
เล็กเลย
ครับ
นี่เจนจิ๋วเลย 10 ขวบลงไป
ครับ ลงไปครับ
แล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเจนที่กำหนดทิศทาง ของการบริโภคของโลกใบนี้
โอ้เหรอครับ
อ่ะใช่สิ เพราะว่าเขาก็จะเป็นเจนที่เขาจะเติบโตต่อไปในอนาคต
กำหนดเลยเหรอครับ อา
ถูกไหมเขากำลังโต
ครับๆครับ
และเจนนี้เป็นเจนที่เกิดมากับเทคโนโลยีนะ
อาอันนี้ไม่ปฏิเสธครับใช่
ยิ่งกว่าเจน Z อีกนะ
อืม อืม
ถูกไหม
ครับใช่ครับ
คุณเคยเห็นไหมคะว่าบางทีมันมีโฆษณาล้อเลียนขำๆว่าเด็กออกจากท้องมาพร้อมมือถือ
<chuckles>
<laughs>
ออกมาพร้อมกับเทคโนโลยีเลย
เคยเห็นว่าออกมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์เลยออกมาอย่างนั้นเลย
อา อาอะฮะอะฮะอืมใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็จะมากับเทคโนโลยีอยู่กับมือถือ
ครับ ครับ
คริปโตเคอเรนซี
ครับใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม อยู่กับ sustainability อยู่ความยั่งยืนโตมาปั๊บก็ได้ยินแต่ความยั่งยืน
ครับ ใช่ครับ
พูดกรอกหูทุกวัน
อืม
พูดถึงจรรยาบรรณธรรมาภิบาล ethical practice
ครับ
inclusivity คืออะไร
ครับ
ก็คือการมีส่วนร่วม
อ๋อ
เข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ไม่โดนหลอกง่าย
อ๋อ
เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเจนนี้นะคะเจนอัลฟาก็จะไม่โดนหลอกง่าย
ครับ
ก็จะเป็นอะไรที่มีเป็นความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม ครับ
มันจะเห็นไหมโลกพอโลกมันเปลี่ยน
ๆครับ
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
ครับ
พฤติกรรมการบริโภคของผู้คนมันก็เปลี่ยนอันนี้ดิฉันว่ามันสำคัญนะ
จริงครับ ครับ
เราจะต้องไปดู
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะพอมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยบทบาทขององค์กรต่างๆนะคะบริษัทห้างร้านรวมทั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย
อ๋อ
นะ
ครับ
มันก็เลยต้องมีโมเดลเศรษฐกิจใหม่ๆมันต้องมีอย่างเงี้ยการบริหารความยั่งยืนถูกไหม sustainable development sustainability อะไรก็ว่าไป
ครับครับ ครับ
ถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
นะทีนี้มันก็จะมีโมเดลเศรษฐกิจ ใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันไปตามนี้เลยนะคะ
ครับ
เรามาทำความรู้จักกับโมเดลเศรษฐกิจ ใหม่ๆกันดีกว่า
ครับ
นะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่ารู้จักเศรษฐกิจโมเดลเศรษฐกิจที่เรียกว่า BCG ไหมคะ
เหมือนเคยได้ยินผ่านๆนะอาจารย์ BCG
เหมือนเคยได้ยินใช่ไหม BCG
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วละเป็นว่ารัฐบาลที่แล้วกินเวลายาวนานนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ครับๆครับ
จะมีมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้วนี่เขาจะเน้นในเรื่องของความยั่งยืน
ครับ
นะถ้ายังจำกันได้ฉันย้อนนิดเดียวนะคะ
ครับ
ความยั่งยืนต้องมี3เสาหลัก
ครับ
นะคะมีความสมดุล3ด้าน
ครับ
ทุกอย่างต้องเป็นไปด้วยความสมดุลห้ามมีหลักใดหลักหนึ่งที่มากเกินไปกว่าอีกหลักหนึ่งนะคะ
ครับ อืม ครับ
มีอะไรบ้างก็จะมีสิ่งแวดล้อม
อ้อครับ
สังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะ 3 เสาหลักนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบ BCG เนี่ยมันไม่ได้มุ่งเน้นแต่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้าก็เศรษฐกิจน่ะ
อืม
เราก็พัฒนาเศรษฐกิจไหม
ฮะ
เราไม่ได้พูดถึงการพัฒนาคนนี่
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงการพัฒนาสังคม
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนี่นา
อืม
ทำไมจะต้องโมเดลเศรษฐกิจทำไมจะต้องครอบคลุมไปถึงสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยล่ะ
ครับอืมฮะ
ถูกไหมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือ
ฮะ
ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนไปละ
ครับ
นะคะความสมดุลมันต้องเกิด3เสาหลักเราต้องแตะให้ได้
อืม
ถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างอย่างที่บอกมัน
ครับ
เชื่อมโยงกัน
ฮะ
มันแยกออกเป็นตอนๆต่อไปอีก
ครับ ครับ
มันไม่ work
อืม
มันคงได้แหละแต่ว่ามันคงไม่ work ละ
ฮะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าสังคมจะดีได้เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมต้องดี
ฮะ อืม
สิ่งแวดล้อมจะดีได้สังคมและเศรษฐกิจก็ต้องดีทุกอย่างมันต้องเอื้อกัน
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน B C และ G เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ฮะ
นะ
ฮะ
B เนี่ยก็คือ Bio Economy
Bio Economy อ๋ออ๋อครับครับอันนี้คุ้นแล้วครับ
เศรษฐกิจชีวภาพ C นั่นคือ Circular Economy
ครับ
เคยได้ยินกันมันเป็นคำคิดติดหูไปแล้วล่ะ Circular Economy
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับ
แล้วตัว G คือตัวสุดท้ายก็คือ Green Economy ก็คือเศรษฐกิจสีเขียว
อ๋อครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ประเทศไทยอ่ะเรามีข้อได้เปรียบ
ๆครับ
นะเพราะเรามีความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า biodiversity
ครับ
นึกภาพออกไหมคะเรามีธรรมชาติที่มันหลากหลาย
ใช่ครับ
นะคะเราไม่ได้มีแค่ อย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ
ความหลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
ความหลากหลายเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ในอนาคต
ครับ
และที่สำคัญเรามีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
อ๋อ
ด้วยเช่นเดียวกัน
ชัดเจนครับอันนี้ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
มันทำให้มันเป็นพื้นฐานความสามารถที่เราจะแข่งขันด้วยนวัตกรรม
ครับ
จำได้ไหมเราเคยคุยกัน ว่าทำไมประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม
อืม
ปลูกแต่ข้าวส่งออกแต่ข้าวเงี้ยเหรอทำไมเราไม่ทำข้าวมันมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ อืม อ๋อครับๆ
นวัตกรรมมันจึงเกิดไง
อืม ครับครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโมเดลเศรษฐกิจ
ครับ
BCG ที่มันจะทำให้แข่งขันได้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะสามารถแข่งขันในระดับโลกได้
ครับ
เลยด้วยซ้ำนะคะ
อืม
นี่พอมันการเกิดการแข่งขันในระดับโลกได้เนี่ยมันก็จะเกิดการกระจายรายได้
ครับ
ลงสู่ชุมชน
ครับ
ความเหลื่อมล้ำนึกออกมาระหว่างคนรวยคนจนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็อาจจะลดน้อยลง
ครับ
ชุมชนมันก็จะเข้มแข็งมากขึ้น
อืม
มันก็จะมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการพัฒนา
ครับ
ที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอย่างแรกเลยเราดู B ก่อน
B
มี B และ C และ G นะ
ครับๆครับ
มาดู B ก่อนเลย B เนี่ย
ครับ
พูดไปแล้ว
ครับ
เศรษฐกิจชีวภาพ
ครับ
Bio Economy
ครับ
ชีวภาพแปลว่าอะไรก็คือสิ่งแวดล้อม
อาครับ
สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย Bio นึกออกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
บอกว่า
สถานีวิทยุศึกษา
สมัยก่อนเนี่ย อย่างที่เราได้เคยคุยกันมาแล้วนะว่า อุตสาหกรรมของโลกใบนี้
ครับ
มันถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร น้ำมัน
อ๋อ ใช่ครับ
พลังงานฟอสซิล
ใช่ครับ
หรือน้ำมัน
ครับครับ
โอ้โห ช่วงนั้นคือบูมมาก รถนี่ออกมาไม่รู้จะกี่
ใช่ครับ
นะ
ครับ
ร้อยล้านพันล้านคันสร้างความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ได้อย่างมากมาย เครื่องจักรกลอะไรทุกอย่างเดินด้วยน้ำมัน
ครับ จริงครับ
ทั้งนั้น
ครับครับ
ใช่ไหมคะ แต่มันก็นำมาสู่อะไร
ครับ
ทุกอย่างมีดีมีเสียเนาะ มันก็นำมาสู่มลพิษ
อืม อ้อใช่ครับใช่
สารพิษ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก เรียกว่ามหาศาลนะคะ
ใช่ครับ
กลายเป็นอะไรตอนนี้ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลง
ครับ
climate change
ครับ
นะที่เขาบอกมี global warming มี climate change การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ
ครับ
เขาเรียกได้ว่าในระดับที่เรียกได้ว่าสร้างความหายนะให้คนรุ่นใหม่
ก็จริงครับ
ต่อไปได้เลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยแบบชีวภาพเนี่ยหรือว่า bioeconomy เนี่ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นกระแส
อ๋อครับ
ที่ฉันพูดไปจำได้ไหมบอก
ครับ
back to the nature นะเป็นกระแสที่ทั่วโลกนะพูดถึง
อื มๆ ครับ
มากที่สุดเลย เพราะมันไม่ใช่แค่อุณหภูมิเปลี่ยน
ครับ ครับ
สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนภาวะโลกร้อน แต่ว่า ทรัพยากรมันก็ล่อยหรอลง
ใช่ครับ
อย่าลืม
ครับ
เราเคยพูดกันถึงเรื่องนี้แล้วด้วย
ครับ
การบริโภคก็เพิ่มมากขึ้น
อ้อครับๆๆอันนี้จริงครับ
การบริโภคไม่ได้ลดน้อยลงเลย
อืมๆ
ประชากรอาจจะลดน้อยลง
อะฮะ
การบริโภคลดน้อยลงตามประชากรไหม
ไม่ครับ
ตอบเลยว่าไม่
ไม่ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลเนี้ยมันเลยได้รับการคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์
ครับ
แก้ปัญหาตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
บอกว่าเป็นการมุ่งเน้นนำเอาทรัพยากรชีวภาพ พวกสิ่งมีชีวิตนี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่แค่การเกษตรทั่วไปนะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมด
ครับ
สิ่งมีชีวิตมีอะไร
ครับ
พืช
อ้อ
สัตว์
ครับ
รวมไปถึงจุลินทรีย์ไหม
ด้วยครับ
จุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรพวกนี้หมดเลยนะคะ
ครับครับ
ตลอดไปจนกระทั่งถึงอะไร วัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตร
อ๋อครับๆๆครับ
แล้วก็ปศุสัตว์ อุตสาหกรรมไอ้พวกวัสดุเราจำได้ไหมที่เราเคยพูดกันถึงน้ำมันไบโอดีเซล
ครับจำได้ครับ
ก็แล้วแต่ที่เราเอาน้ำมันใช้แล้วมาใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอามาเป็นการต่อยอดให้เกิดคุณค่า ให้เกิดมูลค่า
ครับ
เพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ชีวภาพ
ครับ อ้อครับ
หรือว่า bio-based products
ครับ ครับครับ
นะแต่มันก็ต้องมีการผ่านเทคโนโลยีแหละ
ครับ
แล้วก็ต้องมีการผ่านงานวิจัย
ครับ
ที่ต้องทำด้วยความยั่งยืนด้วย
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ฉันทราบ อย่างฉันเรียนให้ทราบนะคะ ก็คือ ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
ใช่ครับ
เราจะปลูกข้าวแล้วเราจะขายแค่ข้าวที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ทำไมเราไม่เอาข้าวไปทำการวิจัย
ครับ
สร้างเป็นนวัตกรรม
ครับ
สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยเราส่งออกอะไรหลายอย่างเราส่งออกข้าว
ครับ
มันสำปะหลังเราก็ส่งออกนะ
ใช่ครับ
อย่าลืมภาคใต้เรามีอะไร
ยางพาราครับอา
เยอะนะ
ใช่ครับ
ผลิตได้เยอะเลย
ครับ
อ้อยอย่างเงี้ยเราก็ผลิตได้เยอะนะคะ
ครับครับ
ถ้าเราปลูกยังไงขายอย่างนั้นเป็นไง ก็ได้เท่านี้
ก็ได้แค่นั้นใช่
มันก็ไม่ได้มีรายได้เพิ่ม
ครับ
การกระจายรายได้มันก็ไม่ได้ลงไป
ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่มีการพลิกแพลงใดๆ
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็คงจะเสียดาย
ครับ
ดิฉันเล่าให้ฟังเคยจำได้ไหมว่าเราเคยพูดกันถึงไทเฟกซ์
อ้อครับๆงานแสดงเกี่ยวกับอาหาร
ใช่ไหมคะ ที่เขามีนวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้นแล้วจำได้ไหมที่ฉันบอกว่าข้าวอ่ะ
ใช่ครับครับๆๆ ครับ
มันไม่ได้แปลงไปเป็นแค่โจ๊ก อย่างเดียว
อาครับๆๆ
ดิฉันเคยพูดด้วยซ้ำว่ามันแปลงไปเป็นแป้ง
แป้งได้
แป้งทาตัว
ไอศกรีมก็ได้ครับ
แป้งทาเด็ก แป้งทาหน้า
ครับๆครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นใช่เป็นไอศกรีมเป็นขนม
ครับ
เป็นอย่างอื่น
ใช่ครับ
อะไรเยอะแยะ นี่รู้สึกจะสนใจของรับประทาน
ครับ <laughs>
มาก
ข้อมูลเยอะครับ
มากมากกว่าอย่างอื่นใช่ไหมคะไปสรรหารับประทานมา
<chuckles> ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ๆครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อประเทศไทยเป็นประเทศ ใช้คำว่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นระดับต้นๆแล้วเนี่ย
ครับ อืมครับ
ทำไมเราถึงไม่เอาตรงนี้
ครับ
มาต่อยอด
ครับ
เขาบอกว่าตามสถิตินะคะเขาบอกว่าของเราเนี่ยเป็น
ครับ
biodiversity hotspot hotspot ก็คือแบบเป็นอย่างนั้นเลยอะ่ะ
Hotspot เลยเหรอครับ
เป็นแหล่งเลย
อ๋อ
เป็นแหล่งของ
ครับๆ
biodiversity เลยอะเฟื่องฟูไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพมากมายไปหมด
ครับ ครับ
เขาบอกว่าประเทศไทยมีพันธุ์พืชมากกว่า 13,500 ชนิด
โอ้โฮ เยอะมากครับ
เยอะ
ครับ
นก
ครับ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่าพันชนิด
ครับ
ปลา 2,800 ชนิด
ครับ
จุลินทรีย์
ผมว่าเป็นแสนครับ
ถูกต้อง
แสนชนิด
เยอะมากเลยนะ
ครับ ครับ
150,000
ครับๆครับ
สาหร่าย 5,000 ชนิด แมลงอีกเป็นแสนชนิด
ครับๆ
เยอะมากจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มันก็คือบนประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เยอะมากเลยนะ
ครับ
นี่เราก็มีโครงการนะคะตอนนี้ นำจุลินทรีย์เนี่ยไปสลายตอซังข้าว จุลินทรีย์นี่เป็นอะไรที่ทำอะไรได้หลากหลายมาก
อ๋อ ครับ ครับ
จุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยก็ย่อยสลายนึกออกไหมคะ
ๆครับ ครับ
มีการทำให้เราขับถ่าย
ครับ
ได้ดีนี่เราก็ไปเอาไปสลายตอซังข้าวเราจะได้ไม่เผา
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้เราเล่าในรายละเอียดต่อไปเนาะนะคะเราจะได้ไม่เผา
ครับๆครับ
มันจะเป็นที่มาของมลพิษที่เป็น PM ที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือ
อืม
เพราะมีการเผาตอซังข้าวกันเยอะ
ครับ
แต่อยากจะบอกว่าพวกเนี่ยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จุลินทรีย์เนี่ย
ครับ
มันมี ประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเยอะนะ
อืมครับๆ
มันมีหลายสปีชีส์มันมีหลายพันธุ์
ครับ
มีหลายชนิดมาก
ครับๆ
นะคะ ตัวแมลงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยสปีชีส์เนี่ยเขาใช้คำว่าประมาณ 10% ของโลกเนี่ยอยู่ในประเทศไทย
โอ้เหรอครับ
เยอะไหม
อ๋อเยอะครับ
ภูมิใจเนาะ
ครับๆ
ควรที่จะต้องภูมิใจ
ครับนี่แหละครับ hotspot จริงๆครับ
เพราะทำไม hotspot ไหม
ใช่ครับ
เพราะเขาบอกว่าของเรามันใกล้อยู่เขตในเขตศูนย์สูตร
อ๋อครับๆ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอุ่นไง
ครับๆ
มันอุ่น มันอุดมสมบูรณ์ มันเป็น tropical เขาเรียกว่าอะไร ร้อนชื้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันก็เลยปัจจัย มันเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆ
ครับ
ได้มากกว่าถ้ามันเป็นอยู่ที่เมืองหนาว
ครับ
อะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกที่ของเราเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ มีทั้งน้ำ ทั้งดิน มีแร่ธาตุ และที่สำคัญ เรามีปริมาณแสงแดด
อ๋อครับๆๆครับ
ตลอดทั้งปี อันนี้น่าสนใจไหมคะ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนิดนึง
ครับ
นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
ขอบพระคุณดร.สุริพรบุญบงการจูภาวังครับที่วันนี้มาร่วมสนทนากับทางรายการพัฒนาสังคมและชุมชนช่วงปรัชญาชีวิตที่พอเพียงนะครับคุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการได้ครับโดยส่งอีเมลเข้ามาที่พอเพียง 92fm@gmail.com ครับ porpiang 92fm@gmail.com หรือจะเขียนเป็นจดหมายไปรษณียบัตรก็ได้เช่นกันครับจ่าหน้าถึงรายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงและส่งมายังสถานีวิทยุศึกษา อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา ราชเทวีกรุงเทพ 10400 และสำหรับตอนก่อนๆที่ได้ออกอากาศไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถย้อนหลัง ไปฟังบนเว็บไซต์ ได้ถึง180วันนอกเหนือจากรายการนี้แล้วนะครับก็ยังมีหลายรายการที่คุณผู้ฟังสามารถไปย้อนหลังฟังได้นะครับที่ www.moeradiothai.net ครับวันนี้ผมอชิระประดับกุลผู้ดำเนินรายการและอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ